พี่น้องส่องบ่าวโขงพี่น้องมื้อนี้ บ่าวโขงไปหาเห็ดกับสาวปิ่นมาพี่น้องได้เห็ดรวมมานี่
สบายดีพี่น้องว่ามีด
นี่เห็ดรวมพี่น้องเอ้ย นี่ละ
แกงกินเที่ยง
นี่เห็ดหยังสาวปิ่นนี่คือแปลก
เห็ดเพิง
ๆพี่น้องเห็ดเผิ่งพี่น้อง
เห็ดเพิงก็มีหลายชนิดพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเห็ดนี่แหละพี่น้อง คล้ายๆเห็ดทางต่างประเทศนะพี่น้อง
<laughs>
คล้ายๆเห็ดทางแบบว่าทางฝรั่งทางนั้น เยอรมันเพิ่นน่ะคือเลยเนาะนอกสปินเนาะ
แม่น
มีเห็ดแดงๆเห็ดหยังสปินแดงๆนี่
เห็ดเผิงแดง
เห็ดเผิ่งแดงพี่น้อง
สปินกับห้างก็เคยเห็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก
แต่ก็สิได้กินครั้งแรกพี่น้อง
มื้อนี้ เขาไปหาอยู่ไก่พี่น้องไอ้ตัวนี้ขี่
ไก่
รถไปประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโม
ชั่วโมงเนาะ
งไป นี่พี่น้อง ไปหาอยู่ดงบ้าน
หลายชนิด
อีก หมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง นี่เขาจะมาแกงพี่น้องมื้อนี้ แกงใส่น้ำยานางนะพี่น้อง ใบยานางกำลังจะมี อันนี้มาสปินเพิ่นจัดเรียบร้อย
หิวข้าวยังไง
<laughs> มาบอก คงทานแต่ดอกสองดอกเนาะให้พี่น้องเบิ่งดอกงามๆพี่น้อง
นี่ ลองดอก
ก็ไปติดตาม
อันนี้ก็แบบหนึ่ง
คลิปสปินก็ได้พี่น้องคลิปหาที่ยังบ่ ทันลงตอนนี้ อาจจะลงของบ่คงก่อนก็ได้พี่น้อง เพราะบ่คงมา ตอนแกงตอนไปบ่คงบ่ได้ถ่าย งามเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยบ่อยากแกงเลยพี่น้องอยากเก็บไว้ได้ดอกนี่มันเป็นยาบ่เนาะพี่น้องเนาะมันสีงามเด้ อ่ะติดตัดเลยสปิน ปิดตัด
คลิปห้าเป็นคลิปสปินพี่เนาะ เรืองามอยู่ทางในมัน นี่
ตัวส่วนสาวจ้อยพี่น้องสาวจ้อยก็ บ่ว่างช่วงบ่ว่างไปนำสปินช่วงนี้
งานนางหลายพี่น้องกับบ่ว่ากันเนาะ
<laughs> ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยที่บ่เห็นนั่นไปกับสาวจ้อยก็ได้ช่วงนี้เพิ่นก็
งานหลาย
งานไผงานมันอยู่พี่น้อง
แม่น
ถ้า
ว่างๆจะไปหากันพี่น้อง ไปหากันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
ว่าง แต่ก็ไปไสก็ส่วนตลอดอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เคยปะ
แบบ บ่ได้ไป ผู้เดียวหรอก ส่วนก็แล้วแต่นางก็บ่ได้อันนี้นางพี่น้องเอ้ย เข้าใจทุกคนว่าต้องมีหน้าที่ไปมันพี่น้อง เดี๋ยวสปินสิอัน เขาเอิ้นหยังเจาะสปินยี่บ่ ปินสิยี่
นี่ เฮนะ
ยี่อย่านางพี่น้องเรียกว่าขยำขยำมาแหละ ขยำขยำเอาแต่น้ำพี่น้อง
แต่ว่าเฮาปั่นก็ได้แต่พี่น้องเอ้ย ปั่นเอาก็ได้นะ
แต่มันหน่อยก็เลยจะ
แต่มันบ่หลายเขาก็เลยเหยาเอา
ลองย่องเบิ่ง ย่องกับงี้อย่างเดียวกันอยู่
นั่นแหละสองคนนี่แหละกินขี้มือกันเนี่ย <laughs> บ่มีหลายคน
เฮ็ดไปซี่แหละพี่น้องจึงนัว นัวคักพี่น้อง มาเบิ่งผักที่เฮาสิแกงใส่พี่น้อง อันนี้ใบสมพอดีพี่น้อง
ทางไทยเอิ้นกระเจี๊ยบ
หรือว่าใบกระเจี๊ยบนั่นแหละพี่น้อง วันนี้สปินสิมาแกงใส่เห็ด คือใบนี้เนาะมันจะออกส้มๆหน่อยนึง แล้วก็ใบแมงลักพี่น้อง หรือว่าผักอีตู้พี่น้องเอ้ย
ผักนางตู่
ผักนางตู้ ผักนางตู้เนาะพี่น้องแล้วก็พริก เขาก็ตำใส่ ก็บ่หลายปานใดเนาะ สำนี้เนาะพริกก็ได้
พริกอันนี้มันเผ็ด
พริกสปินปลูกพี่น้องนี่มันสิเผ็ดเพิ่นว่า <laughs> มาเบิ่งอย่านางเอาพี่น้อง นี่มันจะออกไปสิพี่น้อง แล้วเอามาย่องแล้วมันจะออกเขียวๆสินะพี่น้อง นี่พี่น้องสองคนก็ กินบ่เบิดดอกเนาะพี่น้องสำนี้ก็
เดี๋ยวเราจะไปแกงเลยพี่น้อง
อ้าวสปินสิแกงเลยพี่น้องบัดนี้
ใส่น้ำยานางเขียวๆลงไป
ใส่น้ำยานางลงไปเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง FC เอ้ยมารอกินแกงเห็ดนำบ่าวโขงสาวปิ่นนะพี่น้อง เห็ดรวมพี่น้องเอ้ย มีเห็ดเผึ่ง
แดง
เห็ดละโงกเห็ดดิน เห็ดแดงพี่น้อง สามอย่างสี่อย่างนะพี่น้องเนาะ ตัวรวมเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเริ่มสุกแล้วเริ่มพดแล้ว นี่สปินจะเอาพริกใส่ก่อนพี่น้อง เขียวเนาะ เขียวจะนางพี่น้องเอ้ย เบิ่งเครื่องปรุงเฮาก็มีผงนัวพี่น้อง ปลาแดก แล้วก็น้ำปลานะพี่น้องเนาะปลาแดกหรือว่าปลาร้านะพี่น้องเนาะ นะปรุงรสพี่น้องบาดนี่ เริ่มจากปลาร้าพี่น้อง ลงไป
พอ
สองบ่วงพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง ใส่ไปใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยได้พี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายผงนัว
แล้วก็เปลืองหลาย
<laughs> ใส่น้ำปลาลงไปเนาะ
<laughs> นิดนึง
นิดนึงก่อน
อย่ามันเค็มชิมก่อน น้ำยาน้ำดำทุ่ง สีสันพี่น้อง เลือพักพี่น้องพักเขาใส่ตอนถ่าย
สุกเรียบร้อยพี่น้องปิดท้
ตามด้วยผัก
ายด้วยผักนางต
ปิดท้ายด้วยผั
ู
กสมพอดี
แล้วก็สมพอดี รอพดอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ พี่น้องสุกแล้วพี่น้อง
เรียบร้อย
พี่น้องหอมหอม ตักเลยพี่น้อง ปูพี่น้อง หอมพี่น้องเอ้ย หอมใบเมียงลัก
หอมเห็ดหอมยะนาง
หอมเห็ดหอมยานาง
รวมเลย
รวมกันเป้ย แกงสมุนไพรทั้งนั้นเลยมื้อนี้ อาหารจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
โอเค
ปาดพี่น้อง มานี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องฝีมือสาวปิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ แกงเห็ดรวมพี่น้อง วันนี้ อาหารเที่ยงบ่คงก็มีอยู่แกงเห็ดแล้วก็มีหมูปิ้งพี่น้อง แล้วก็แจ่วพี่น้องอาหารก็บ่ได้หรูหราพี่น้อง อาหารแบบบ้านๆเพื่อนเนาะแล้วก็กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว สองนี่ให้สปิน ถ้ากล้องนั่นกินอ่างสปินก่อนพี่น้อง เอาเอฟซีเด้อสุขุสุคนพี่น้อง ตัวหอมเด้อนี่ สดเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้อง กรุบกรุบพี่น้องเลยแซ่บเลยนะ ข้าวเหนียว อาหารธรรมชาติพี่น้อง เนาะ มาสดๆพี่น้องเลย แกงกินสดๆแซ่บ มาเลยพี่น้องมาเด้อ เห็ดเพิ่งพี่น้อง เห็ดเพิ่ง เบียร์ กึดกึดพี่น้อง เครื่องน้ำมันฮ้อน ข้าวเหนียวกันใหญ่เนาะกำแน่นๆที่ มากกว่า โคตรน้ำเลย แซ่บเนาะ นี่เขาเห็ดปวกเนาะเห็ดปวกดอกนึง แซ่บครับพี่น้องเลย ข้าวเหนียวข้าวไม่ง่าย เยอะ โอเคเนาะแล้วคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องบ่าวโขงด้วยพี่น้องเด้อคลิปไปแล้วพี่น้องสบายดี